แทบช็อก ขับรถให้ผู้จัดการนั่ง นางเอก ดีกรีนางเอกวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ พี่สุสายใยนะคะ เป็นคนขับรถให้ผู้จัดการนั่งกับน้องๆพังขี้กับอันกระหอก
มันนี้สิ
หน่อยพังขี้หน่อย
ดาพังที่แนวไหนวะ ตอนนั้นขาพังที่มันสาบแสง
โอ้โหน้องหญิงขึ้นหนากลัวแท้จัดการเลยบ่
แม่
เอินแล้วเอินแล้ว
แม่ออกไม่ได้เรามื้อนี้เพิ่นตันไปเบิดเลยอันนี้ออก
ขอโทษนะ ออกไม่ได้
เสียใจด้วยนะคะ
อ๋อ
มาเดี๋ยวขวัญเลย
เมื่อวานกูกับพอละมันนี่กูมักว่าพออีกที่นี่
พูดอย่างนี้เหรอ
พี่เอจี้เลย ลงห้องไว้
จริงๆเลยสิโอ้โหเบาแตกบ่เป็นสาวแตกเด้
กดในเฮาเนี่ยพี่มอนกดในเฮาเนี่ย
โอ้ยป่าเอ้ยป่าเอ้ยป่า
เออ
เออโอเคสักกะแลก
โอเคช็อกโกแลต
โอ้มีปากกะตูพร้อม
เอามีประตูน้ำ
มีปากกะตูน้ำหลอดบ่
เอาพี่มอนงงแห้งเด้
ไผเบิ้งไผนี่
ยางมาสุคนน่ะแม่บีตกลงผู้เดียว
มาแต่ทางพูนค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
เอามันนี้เฮาคือบ่เห็นผีพวงมานี่ออกมาสัมผัสประชาชน
อุ๋งอิ๋งเห็นเสือเขียวบ่
แม่น หน้าเวที
เกี่ยวน้ำไปที่เด้ FC เฮา
ทีมเสื้อเขียวนะคะแม่
เต็มคุณดักเสื้อเขียวเสื้อม่วงเสื้อ
เสือปิดฤดูกาลก็มีเด้
เป็นฤดูกาล
เสือสีม่วงบ้านหอมฟันก็มีเด้
น่าจองหนาหาหน่อย
เข้ามาเป็นคู่
อันนั้นรุ่น7วัน7สี
ใช่
ของแม่ก็มีสีเนี่ย
มี
แต่สถานที่มันแคบเนาะ
วันนี้งานฟรีนะคะร่วมทำบุญได้ที่หน้าวันนะคะ
มื้อนี้งานฟรีจ้ะแต่ว่าปักมีปักดอกไม้ร่วมทำบุญแล้วแต่ศรัทธานะจ๊ะพ่อแม่
พี่มอสจะอยู่สุดพูดบุล่ะ
ไหนอ่ะโอ้ยอยู่โคขาม
ไหวไหมไหวไหมสู้ๆนะพี่เก่งเนาะ
สู้ๆเด้มื้อนี้ออกพบบ่อยู่เนาะ
สู้ๆฮะ
เอาบ่ไปใส่
วงสองไง
เอา มือจอก็บ่มีหนวด
มีอยู่แต่มันบ่หลาย
โกนหนวดเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะได้จ้าได้จ้า
FC จากออสเตรีย
โอ้แม่มาจากออสเตรียสวัสดีค่ะ
ออสเตรียเหรอคะ
กำลังคิดว่าเราต้องอยู่เมืองนอกแท้ๆคุ้นๆหนาวว่าจ้ะแม่ เขาเป็นหมู่ในเฟซบุ๊กกันวะ เออ แม่นว่าจ้ะ
ว่า ไฮซูเมอร์
ให้ซุมื้อว่าซั่นโอ้ น่าฮักหลาย
เคยเห็นเรานี่ล่ะสเด็
ว้าย
เสียนนท์เสียนนท์จะลงมานี่เลย โดน
พ่อมีประตูจ้ะ ประตู แม่นจ้ะ โอ้น่ารักมากเลย
ใส่ผ้าใบมาใส่บ่ได้ยางบ่ได้
<laughs>
มันขี้ตมเนาะแม่แต่ว่าดีหมองนี้มันเป็น
มันเป็นปูนอยู่มันโอเคมาก
มันเป็นสนามอยู่ นิดนึง
พี่บี
เอาคือเป็นสั้น
มาก่อนแน่มาก่อนแน่
มันเป็นแนวตั้ง
แต่ตัวเนาะบัดที่ไทยได้ทั้งแค่บัดที่โหลดได้แค่ก็ได้
โอ้ยแล้วก็ทายมวนไทยอย่างเฮี้ยง
มาป่ะครับ
อัน
ทองคุณหนาแล้ววะ
ยังวะ ถ่ายรูปไปแล้วเนี่ย
เขาเคยเห็นแล้ว
เอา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  เอา
ขอบคุณครับ
โอ้เบิ่งดูจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งดูเนี่ยไทยแต่ก่อนหมู่เนี่ย ไทยแนวตั้ง
บัดเขาจีโหลดได้ก็ได้
ชั่วสิโหลดได้ชั่วสิไทยได้
ไอ้บาปเนาะ
ออสเตรเลีย
นี่แม่ตีละ
ไอ้บาปเนาะทาแนวต่าง
เดีย
ออสเตรียค่ะคนละที่จ้ะ
ใช่ไหม
คนละที่
ช่วยด้วยพี่หมอน เด็กเธอแกล้งฉัน
เดี๋ยวเบิดพลังงานก่อนเดี๋ยวหนูมารับฝากไว้กับพี่บีก่อน
เอานาฬิกาลาหลวงพังแล้ว
อ้าว ได้ค่ะเดี๋ยวขอโทรศัพท์ด้วยนะจ๊ะ
ได้จ้า
โทรศัพท์ไทยแม่
ได้ค่ะ
สวยบ่เห็นบ่
เรียบร้อยค่ะ
ทางเห็นบ่ทางคุณบ่
เห็นค่ะทางนี้เห็นค่ะ พ่อจำลาได้บ่ลาอยู่นี่ตัวบอกพ่อตัว สวัสดีค่ะ
ได้ครับ
เพิ่นกำลังสิย่างไปหาจ้ะ
แต่งมาแรงมันสิมัน
รถน้องใช้เดี๋ยว
มาเร็วมาเร็ว
มาแรงคนหลายแท้มาแน่ มันเนี่ยคนเต็มสนามแท้
แม่เตรียมงาน
แม่หน่อยเตรียมกฐินอยู่บ้านจ้า
แม่ไปเด้อจ้ะ แม่นจ้ะ30
พรุ่งนี้งานเลื่อนค่ะพ่อ
พรุ่งนี้เลื่อนก่อนจ้ะ
จ้ะ พรุ่งนี้งานเลื่อน
แต่ว่าวันที่17อยู่101จ้ะพ่อจ๋า
หนูคุ้นหนาอยู่ยังว่าเคยเห็นอยู่ในเฟซอยู่เลยจ้ะ
<laughs> ตกอยู่จ้ะพ่อแต่ว่าก็เล่นได้จนซอดแจ้งจ้ะ
เดี๋ยวค่าเลี้ยงกันนะเดี๋ยวผมให้ลงระยะ
นี่เด้แม่มาถ่ายรูปนำ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใจเสียงยิงมาเบิดครอบครัว
ถ่ายไหมคะ เดี๋ยวหนูถ่ายให้เปิดกล้องได้เลย
แม่ถ่ายกล้องแม่ได้แม่ จ้ากล้องคุณเด็กกล้องใหญ่นะ ได้ไหมคะ แม่มาถ่าย ถ่ายน้อยไหม เอาคนละเอากับแม่ก่อนเนาะ
ถ่ายเดียวไหม
ร้องหา
ถ่ายเดียวไหม
ถ่ายกันได้แล้ว
มาจากบ้านไหนคะ
มาแต่จังหวัดเลย
มาจากเมืองเลย โอ้หนูสิมีไปเรียนอยู่นาวังอยู่เด้ค่ะ
จ้า เดี๋ยวจะไป 19บ่ค่ะ19 20อยู่นาวัง 19อยู่นะอยู่อันนาดวง
อ่ะหนูช่างภาพไปอยู่ทางมีไฟลูก จะได้สวยๆ ทางนี้สวยมาก
เอาหนูเห็นอ๋อแม่
จับต้องขอวางจับแม่ได้ขายนะในโรงยิงนะ พรุ่งนี้ให้ถูกหวยด้วยนะลูก
แม่ว่าวันที่30ติดตามไปหนอง
เย้